กาแฟ มากกว่าความขมคือเรื่องราวของผู้คน เมื่อเช้าเริ่มต้น หลายคนมักเริ่มด้วยกลิ่นหอมของกาแฟ ไม่ว่าจะเป็นเอสเพรสโซ่เข้มข้น ลาเต้นุ่มละมุน หรือกาแฟดำเย็นในแก้วใส กาแฟไม่ใช่แค่เครื่องดื่ม แต่คือสิ่งเล็กๆ ที่เชื่อมโยงใจเราเข้ากับตัวเอง กับคนรอบข้าง ต้นกำเนิดของกาแฟย้อนกลับไปกว่าพันปี จากดินแดนอิธิโอเปีย สู่วัฒนธรรมกาแฟในตะวันออกกลาง จนแพร่ไปทั่วโลกในยุคอาณานิคม ทุกถ้วยกาแฟจึงเปรียบเสมือนการเดินทาง ผ่านกาลเวลา และกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวัน บางคน กาแฟคือแรงบันดาลใจ บางคน กาแฟคือเวลาพักใจ และหลายคน กาแฟคือการได้พบปะ พูดคุย ในหนึ่งถ้วยกาแฟ มีทั้งความขม ความหวาน ความหอม และความทรงจำ